ตรงนี้เป็นพื้นที่เอาไว้ต่อเครื่องนะคะ เราถึงสนามบิน Changi Airport แล้วนะที่สิงคโปร์นะคะ เรามาถึงเที่ยงคืนเนาะ นี่เป็นตู้กดอาหารนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่ากดยังไง มันจะมีหมายเลขอยู่นะคะ ที่ชี้ไปเมื่อกี้เบอร์ 31 นะ จะต้มมาม่าให้ดูค่ะ นี่แล้วก็กดโอเคไปนะคะ แล้วก็กดโอเคไปเรื่อยๆเนาะ ใช้ credit card นะคะ Visa card นะ นี่สแกนไปนะคะ เห็นไหม แล้วมันก็จะตกลงมา ง่ายๆเนาะ รู้ไหมราคากี่บาท อันนี้ 6 ดอลลาร์ นะคะ ดอลลาร์สิงคโปร์นะ ประมาณ 150 บาทค่ะ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 25 บาทอะตอนเนี้ย ดูมาม่า อันละ 6 เหรียญนะคะ แพงมาก แต่จำเป็นนะ เพราะว่าดึกเรามาถึงดึกนะคะ ต้องกินนะ หิว <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะคะ ที่นี่มันจะเป็นแบบ
เอาไว้สำหรับเปลี่ยนเครื่องค่ะ ไปต่อประเทศอื่นนะ และเขาก็จะจำกัดบริเวณค่ะ ไม่ให้ออกนอกพื้นที่นะ ไม่สามารถเดินไปไหนได้นะคะ
เพราะว่ามีอาหารให้สั่งนะคะ แต่ว่าเรามาถึงดึกแล้วไงมันร้านปิดหมดแล้วนะ สั่งบนแอปก็ได้นะ แต่แบบโอ้แพงมากค่ะ กับข้าวในสนามบิน
ในตู้กดมีเฉพาะแค่แบบเนี่ยค่ะ เป็นอาหาร มาม่าสำเร็จรูปนะคะ มีหลายรสชาติอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกน้ำอัดลมมาเนาะ แค่นั้นนะคะ แล้วก็มีพวกชิปปี้นะ ขนมแบบ มันฝรั่งทอดอะไรเงี้ย แค่นั้นค่ะ แต่แพงมาก ไม่กล้าซื้อกิน อันนี้ลูกหิวเฉยๆนะ ก็เลยแบบต้องมาต้มให้ลูกไปกินก่อนรองท้องนะคะ นี่ค่ะ ก็จะสแกนบาร์โค้ดนะ แล้วมันก็จะแบบเนี่ย ตั้งเวลาแล้วน้ำมันก็จะไหลออกมา แล้วมันก็จะต้ม ประมาณ 4 นาทีค่ะ นี่ แป๊บหนึ่ง มีน้ำร้อนบริการอยู่นะคะ แต่ทีนี้มันก็ต้องมากด เราอยากต้มกินอ่ะ มันจะแซ่บไหม เราต้องรอต่อเครื่องที่สิงคโปร์ประมาณ 20 ชั่วโมงค่ะ กว่าจะได้บินต่อนะ นานอยู่ค่ะ หมดเงินไปเยอะอยู่ <laughs> กับการซื้อกับข้าวกิน โน่นนี่เพราะว่ามันออกไปไหนไม่ได้ค่ะ ก็ถ้าสั่งบนแอปเขาก็จะเอาเข้ามาส่งนะคะ ไม่สามารถเดินออกไปพื้นที่ตรงนี้ได้นะ นอนก็นอนตรงพื้นค่ะ ก็มีเก้าอี้ให้นั่งให้นอนนะ เพื่อรอต่อเครื่องไปที่อื่นนะ เป็นจุดศูนย์รวมค่ะ ที่จะมาจากกรุงเทพนะ มาจากสุวรรณภูมิมาลงตรงนี้นะคะ ทุกเครื่องนะ แล้วเขาก็จะเอามาไว้ที่เดียว เพราะว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ ประเทศไทยเป็นพื้นที่สีแดง เอามาไว้จุดเดียว แล้วก็รอต่อเครื่องไปหลายๆประเทศอะ ไปยุโรป ไปอเมริกา ก็พื้นที่เดียวกันนะคะ พอถึงเวลาจะขึ้นเครื่องเนี่ย เขาก็จะเรียก ผ่านไมโครโฟนนะคะ ให้ไปเข้าแถวรอเลยนะ
เหมือนเป็นตัวเชื้อโรคนะช่วงนี้ใครมาจากประเทศไทย ที่สำคัญเรายังไม่ฉีดวัคซีนเลยนะคะ นี่แล้วก็บินเลยนะ ได้ขอข้อยกเว้นเข้าประเทศนะคะ ช่วงนี้ไปประเทศไหนก็ยุ่งยากเนาะ คุณต้องฉีดวัคซีนนะคะ นี่ สุกแล้วต้มมาม่าของเรา ไม่เผ็ดนะ รสนี้เป็นเหมือนรสผักค่ะ จะเอาไปให้ลูกกิน ลูกหิว นี่เสร็จแล้ว ต้ม 4 นาทีค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ